ชาดกว่าด้วย กวางกุรุงคะ อรรถกถา กุรุงคมิคชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวันกรุงราชคฤห์ เย็นวันหนึ่ง เหล่าพระภิกษุพุทธสาวกทั้งหลายได้นั่งสนทนากันในโรงธรรมสภาถึงวีรกรรมของพระเทวทัต ไม่ว่าจะเป็นการใช้ให้นายขมังธนูไปดักยิงพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการลงมือด้วยตัวเอง ด้วยการกลิ้งหินลงจากภูเขาหวังให้ทับพระพุทธเจ้า และทั้งยังเป็นผู้วางแผนปล่อยช้างนาลาคิรีหวังจะให้เหยียบพระพุทธเจ้าอีก เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระเทวทัตพยายามจะฆ่าเราไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็ได้พยายามแล้วเหมือนกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระองค์ปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์โดยธรรม บ้านเมืองของพระองค์จึงมีแต่ความสุขความเจริญ พสกนิกรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพกสิกรรม ในผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยฝูงสัตว์มากมายหลายสายพันธุ์ บริเวณชายป่าใกล้หมู่บ้านของมนุษย์ มีกวางหนุ่มแรกรุ่นรูปงามลักษณะดีอาศัยอยู่ อาหารของกวางหนุ่มคือผลไม้ ยอดใบไม้อ่อน และหญ้าทั่วไป แต่ที่โปรดปรานที่สุดก็คือลูกกระบอกที่หล่นมาจากต้นใหม่ๆ ที่หมู่บ้านใกล้ชายป่านั้น มีพรานเนื้อคนหนึ่งเข้าป่าเกือบทุกวันเพื่อยิงสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็เอาเนื้อไปขายที่ตลาด วิธีล่าของพรานก็คือ พรานจะผูกห้างไว้บนต้นไม้สูงแล้วซุ่มอยู่ในนั้น เมื่อมีสัตว์เดินผ่านเข้ามาในระยะ ก็จะพุ่งหอกลงไปใส่ด้วยความชำนาญ หากพรานได้พุ่งหอกใส่สัตว์ตัวไหนแล้วก็ไม่เคยพลาด บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่หาบเนื้อสัตว์ออกจากป่า พรานเห็นรอยเท้าของกวางที่โคนต้นกระบก จึงหมายตาเอาไว้ว่าตนจะมาล่ากวางที่ต้นกระบกนี้แหละ หลังจากนั้นอีก 2-3 วัน เวลาเช้ามืดก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น พรานก็ถืออาวุธพร้อมกระสอบหนังออกจากบ้าน มุ่งหน้าสู่ป่า พอไปถึงก็เร่งตัดไม้ตัดเถาวัลย์ ลากไปผูกเป็นห้างไว้ที่บนต้นกระบกทันที พอเสร็จก็ปีนขึ้นไปนั่งรอพร้อมกับหอกคู่ใจ พอพระอาทิตย์ฉายแสง กวางหนุ่มรูปงามก็เดินออกมาจากซอกหินที่เป็นที่อยู่ของตัวเอง เพื่อจะไปเก็บกินลูกกระบอกตามเคย แต่เมื่อมาเกือบถึงต้นกระบก จมูกก็ได้กลิ่นผิดปกติจากลมที่พัดโชยมา ด้วยสัญชาตญาณระวังภัย กวางจึงไม่ได้ผลุนผลันเข้าไปใต้ต้นไม้ ได้แต่ยืนรีรีรอรอมองอยู่ห่างๆ ฝ่ายพรานที่นั่งซุ่มมองอยู่ก็เห็นแล้วว่ามีกวางตัวหนึ่งยืนอยู่ แต่ก็ไกลเกินกว่าที่เขาจะพุ่งหอกไปแทงให้ตายได้ ก็นั่งรออยู่อย่างใจจดใจจ่อ เวลาผ่านไป กวางก็ไม่ยอมเดินเข้ามาใต้ต้นกระบอกสักที พรานชักหงุดหงิด จึงโน้มกิ่งที่มีลูกกระบอกเข้ามาหาตัวแล้วเด็ดมา 2-3 ลูก ตัดสินใจโยนลูกกระบอกนั้นลงจากห้าง ด้วยระยะที่กะดีแล้ว ลูกกระบอกนั้นจึงกลิ้งไปตกอยู่ตรงหน้ากวางพอดี เมื่อกวางเห็นลูกกระบอกกลิ้งมาหยุดอยู่แทบเท้าก็คิดว่า เอ๊ะ วันนี้ลูกกระบอกร่วงและกลิ้งแบบนี้มันผิดวิสัย ลักษณะเหมือนมีใครโยนลงมา แล้วกวางก็แหงนหน้าขึ้นไปมองบนกิ่งไม้ บนค่าคบใหญ่ กวางเห็นห้างที่พรานผูกไว้ และเมื่อสังเกตดูดีๆก็เห็นพรานนั่งแอบอยู่ กวางจึงทำเป็นไม่เห็นพราน แล้วก็ทำเป็นตะโกนพูดกับต้นกระบอกว่า ต้นไม้ผู้เจริญ เมื่อก่อนท่านให้ลูกกระบอกร่วงลงมาใต้ต้นเหมือนเทวดาเขย่า แต่ตอนนี้ลูกกระบอกไม่ร่วงแบบนั้นแล้ว ดันกลิ้งมาแบบนี้ คงไม่ใช่ฝีมือของเทวดาแล้วกระมัง งั้นเราก็ไม่กินละ เราไปกินผลไม้ที่อื่นดีกว่า เราไม่ชอบลูกกระบอกแล้ว พรานที่นั่งอยู่บนห้างได้ยินดังนั้นก็กลัวจะเสียโอกาส จึงคว้าหอกพุ่งใส่กวางทันที แต่ก็ช้ากว่าฝีเท้ากวางที่วิ่งหลบทัน พอหอกของพรานร่วงลงพื้นแล้ว กวางก็กลับมายืนตาแป๋วมองพรานอยู่ข้างๆหอก พรานเอ็ดอึงขึ้นมาด้วยความโมโหว่า หน่อยแน่ เจ้ากวางบ้า เจ้าจะไปไหนก็ไป เราพลาดแล้ว กวางส่งเสียงเจื้อยแจ้วตอบกลับมาว่า พ่อพรานผู้เจริญ แม้ตอนนี้ท่านจะพลาดจากเรา แต่รับรองว่าท่านจะไม่พลาดจากมหานรก8ขุม อุสธานรก16ขุมดอกนะ พูดจบ กวางก็กระโจนพรวดออกไปทันที ส่วนพรานรีบปีนลงมาจากห้างด้วยความแค้นเคือง แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ จึงเก็บหอกแล้วก็เดินบ่นงึมงำงึมงำ เตะต้นไม้ใบหญ้าระหว่างทางกลับบ้านอย่างหงุดหงิด พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้วพระองค์ตรัสว่า พรานเนื้อในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในบัดนี้ ส่วนกวางคือเราตถาคต